สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวหนอมกินแซ่บอีกเช่นเคยนะครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวหนอมได้ตำแตงซี่โครงย่างครับพี่น้อง โอ้ย ตำแตงเดือดๆ ครับพี่น้อง ซี่โครงย่างครับ โอ้ย หอมงวยๆ เลยพี่น้องเอ้ย พู้นละ โชว์จักหน่อยครับ โอ้ย พี่น้อง เอ้ย ดูกสวงครับพี่น้องมื้อนี้ มาพี่น้อง แซ่บๆ บ่าวหนอมครับ เอ้ย ข้าวเหนียว พี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวคือเก่าครับ พู้นละ ไอ้งวยๆ ครับ โอ้ย มา มา แซ่บนำกันครับ จ้ำจักบาด โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำปลาร้าดำๆ เลยครับผม เบิดเท่านั้น บ่าวหนอมขอกินหน่อยๆ ก่อน มาพี่น้อง สิกวกเลย โอ้ บ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย เบิดเท่านั้น โอ้ย หอมพี่น้อง หอมแบบ คักๆ ปาด ตำแตงพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตำแตงเบิดเท่านั้นเลย ปาด ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บขนาด ฮ้อนๆ หอมๆ ครับ หอมปลาร้าพี่น้องเอ้ย เบิดเท่านั้นเลย ไข่มวยพี่น้อง ปาด แซ่บแท้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บักพริก มันเอามาเบิดสวนแล้วบ่ บักพริกเนี่ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย ขี่ไปได้กับฮ้อน ไอ้น้อยพี่น้อง หอม หน่อยไอ้ยังมี หอมดี โอ้ แซ่บ ตำแตงใส่ปูอัดนำเลยครับพี่น้อง หอมขนาด ว้าว ว้าว โอ้ย จ้ำเบ๊ะเลยพี่น้อง ปาด ผักสลัดงามงามพี่น้อง งามผักสลัดก็ได้ สดกับตำแตงนี่นะ ใส่กับตำแตงตัวนี้ ทันเซาฮ้อนอยู่พี่น้อง ฮ้อนครับ นี่คำแซ่บๆ ผักสลัดอันอ่อนๆ พี่น้อง หนาว มันถืกหนาวนะ